ความฝันในวัยเด็กของใครหลายๆคน ก็คงอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง วันนี้ค่ะ บริษัท Solumat ของเราอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้ประสบความสำเร็จและมีบ้านในแบบที่อยากได้ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองค่ะ โดยคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์โมเดิร์น เรียบง่าย ทำให้บ้านเนี่ยดูอบอุ่นและเป็นมิตรขึ้นค่ะ เมื่อเราอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะพบเจอประตูรั้วขนาดใหญ่ ตัวนี้เราติดเป็นไม้ เอ พี ศูนย์สี่ ค่ะ สี golden teak เมื่อเดินเข้ามาในบ้านนะคะ เราก็จะพบเจอกับระแนงไม้เทียม แล้วก็ฝ้าไม้เทียมค่ะ ตัวระแนงไม้เทียมนะคะ เป็นไม้เทียมรุ่น wdh-202 ค่ะ ขนาด ห้าสิบห้าคูณห้าสิบห้า มิล สี golden teak ค่ะ โดยตัวระแนงนะคะ เราทำเป็นประตูบานเปิดสามารถเปิดปิดได้ค่ะ แล้วก็เป็นประตูบานเลื่อนสามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้อยู่ใกล้ธรรมชาติมากขึ้นค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของลูกค้าได้สำเร็จ โครงการหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรรอติดตามชมกันนะคะ